บางทีเริ่มเห็นแสงเอาในตามันเป็นเหมือนปุยเมฆเหมือนปุยฝ้ายเหมือนหยดน้ำไหล ไปไหลไปไหลไปไม่ใช่อันเดียวขาวโพลนบางทีอาจจะเปลี่ยนคนละสีเป็นสีม่วงสีเขียวบางทีเหมือนปุยเมฆบางทีเหมือนตะวันกำลังขึ้นอยู่ไกลๆเหมือนดวงจันทร์กำลังขึ้นนั่นแหละคุณปล่อยลมหายใจเอาสิ่งนั้นมาเป็นอารมณ์เรียกว่าอุคคหนิมิตนั้นพยายามสร้างมโนภาพ make imaginate ใหม่ทับลงไปดึงมันเข้ามาใกล้ผลักมันออกไปไกลๆทำให้มันเล็กทำให้มันใหญ่ให้มันใกล้มันไกลสักพักหนึ่งคุณจะเป็นวูบวูบวาเหมือนตกจากที่สูงลงที่ต่ำอย่าตกใจดูมันไปสร้างมโนภาพทับสิ่งเหล่านี้ดึงมันมาผลักมันออกไปสร้างให้มันเล็กมันใหญ่พลิกไปพลิกมาเสพปฏิภาคนิมิตสักพักหนึ่งมันจะพลุบจิตของคุณดับลงไปในนั้นพลุบเรียกว่าผู้ดูกับสิ่งที่ถูกดูมันไปรวมเป็นอันเดียวกันเอกังรมนังจิตตังจิตอันเอกจิตอันเดียวไปสู่ทางอันเดียวหลังจากนั้นก็เอกาที่พาโบจิตอันเอกก็ผุดขึ้นช่วงนี้ถ้ามันพลุบลงไปคุณจะรู้จักเองว่ามันคืออะไรสงบแสนจะสงบเรียกว่าอัปปนาสมาธิการเจริญสมาธิของคุณก็สำเร็จแล้วสมถะเบื้องต้นดื่มด่ำตรงนั้นไม่ได้คิดออกไปข้างนอกแต่มันตื่นอยู่ภายในสงบระงับเบาเย็นไม่อยากพูดอยากจาไม่อยากคุยกับใครนี่มันเกิดอาการนั่งเกิดในขณะที่นั่งมันเป็นอาการลิโกของมัน